ที่ ดี เอส ไอ ให้สัมภาษณ์นักข่าวว่าไม่ใช่ฆาตกรรม ก็ผมรู้จักคุณดีไง ผมรู้จักผู้ชายคนนี้มาสามปีแล้ว นะ ผมรู้จักเขามาสามปีแล้วดีกว่า เอาแค่นี้พอ อี พี เก้า มันมีนิทานเรื่องหนึ่งนะ มันเป็นนิทานของคนคนหนึ่ง พยายาม ที่จะแสดงตัว ว่ามีอำนาจเหนือคนอื่น สามารถสื่อสาร โลกแห่งความมืดได้ สามารถที่จะสัมผัส ในสิ่งที่คนทั่วไป สัมผัสไม่ได้ ทุกครั้ง จะออกมา แล้วก็ทำวิธีแปลกๆไปในที่แปลกๆเพื่อจะเบี่ยงเบน ในบางประเด็น ผู้ชายคนนี้ ชอบแสดงตัว ยืนหลบๆซ่อนๆอยู่หลังสื่อ อยู่ตลอดเวลา ผู้ชายคนนี้ ตามข้อสังเกต ในการทำคดีแตงโมมา คือหนึ่งตัวละคร เป็นหนึ่งตัวละครที่ จะมาสร้าง การเบี่ยงประเด็น และนี่คือตัวละครหลักในหนึ่งตัว เป็นตัวละครหลักที่ ทำงานคู่กับ สะพานพระรามเจ็ด ละครเรื่องนี้ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว จบ เดี๋ยวพอคนตัด เอาไปที่บ้านแดง เดี๋ยวก็มีคนด่ากูเหมือนเมื่อวาน เมื่อวานมีคน ด่าผมเป็นข้อความ พี่น้อง แคปหน้าจอมาให้ผมดู คือผมไม่สามารถเปิดเผยพญาสายลุงได้เขาบอกว่าถ้าเปิดเผยไม่ได้จะมาไลฟ์ทำไมแต่ผมก็ไม่ได้โกรธเขานะ ผมเป็นคนสาธารณะใครจะติใครจะชมใครจะด่าเป็นเรื่องปกติมาก นะ พี่นิตยาบอกตอนนักข่าวสัมภาษณ์สีหน้าไม่จริงใจเลย ผมรู้จักเขาดี นะ บิ๊กโจ๊กบอกยากค่ะ เอาเป็นว่า ผมไม่รู้ว่ายากหรือง่าย นะ แต่อย่างที่บอก <laughs> เดี๋ยวมีนาไปไปเดือนก็จะมีหมายจับนะ นะ ผมไม่รู้ บิ๊กโจ๊กเขาอาจจะมี การสืบของเขา ใช่ไหม มันอาจจะมีการสืบการเล่าเรื่องการทำงานไม่เหมือนกันก็ได้ เพราะตัวของบิ๊กโจ๊กเองก็สัมภาษณ์เองว่าตัวเองก็ไม่ได้ ถูกรับหน้าที่ในการมาทำคดี ถูกป่ะ นะอีสองตัวมันออกมาเคลื่อนไหวแล้วคือใครอ่ะมอมิน ใครออกมาเคลื่อนไหวอ่ะ สองตัวไหนอ่ะ อืม สองตัวไหนนะพี่เอกสวัสดีครับ สองตัวไหนนะเดี๋ยวก่อน สองสาวอ๋อ กูนึกว่าใคร อีแป้งอีแป้งนะหนึ่งใช่ไหมอีแป้งเมื่อวานที่ออกไปเคลื่อนไหวนะไปคริสตจักรนะอีแป้งนะ อีแป้งแล้วอะไรอีก ฮะอีแป้งกับอีเดียเหรอใช่ไหม ผมสั้นคนหนึ่ง ผมสั้นคนหนึ่งอืม อืม ผมไม่รู้หรอก ผมเชื่ออย่างเดียวว่า ถึงเวลา คุณก็จะทราบเอง ว่าเป็นยังไง นะ แต่ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่า เอกสารทั้งหมด เขาส่งให้ หมดเรียบร้อยแล้ว นะ ไม่ต้องก็ต้องทำความเข้าใจก่อน พี่โจ๊กเนี่ยนะบิ๊กโจ๊กเนี่ยสุรเชษฐ์เนี่ยท่านน่ะ ไม่ได้เป็นคนทำคดีนี้ แต่เมื่อวานเนี่ยพี่อัจฉริยะเนี่ย มาออกกับบิ๊กโจ๊กเพราะว่าต้องการให้บิ๊กโจ๊กอ่ะช่วยวิเคราะห์ หลักของการสืบสวนสอบสวน เข้าใจไหม เท่านั้นเองต้องต้องทำความเข้าใจแบบนี้ก่อน นะ คือ ในส่วนของรูปคดีหรือหลักฐานเองอะไรเองเนี่ยบิ๊กโจ๊กท่านไม่ได้ไป ไม่ได้ไปอยู่ในจุดนั้นน่ะ ท่านก็ต้องพูดกลางๆไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดมันง่ายท่านก็คงมองว่าถ้าเกิดมันง่ายเนี่ย มันก็คงไม่ต้องมารอถึงสามปีเดี๋ยวมองในมุมนี้นะ นะ ตอนนี้ออกคู่เลยผมสั้นกับผมยาวกอดคอกันออกไลฟ์ใครวะ เนี่ย เนี่ยทำให้คิดเลยนะเนี่ยใครวะ ผมสั้นผมยาวออกไลฟ์ ใครวะตอนนี้ อืม ใครวะ นึกไม่ออกจริงนะเนี่ย นี่นึกไม่ออกนะเนี่ย ใครวะ บี หนึ่ง บี สอง อ่า อาจารย์เบียร์กับแท็กเมื่อคืน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ในคดีแตงโมอาจารย์เบียร์ผมไม่เกี่ยว ในคดีแตงโมอาจารย์เบียร์คนตื่นทำไม่เกี่ยวนะ ลุงกับเพื่อนรักลุงเลยเหรอ เจนา ลุงเลยเหรอ ถ้าเกิดเขารู้นะกูกูจะฟ้องไอ้เจนาน้ำแข็งซิ่งนี่ก่อนเลยเรียกเขาลุง จริงๆถ้าเห็นคอมเมนต์นี้นะกูจะบอกเลยกูจะฟ้องไอ้เจนาก่อน พูดถึงบอสกับอู๊ดหน่อย คือถ้าถามเดียนะ พี่เข้าใจบางเรื่องป่ะ เรื่องบางเรื่องเนี่ยเดียบอกเลยว่า มัน ถามนะวันนี้สมมุตินะเอาผมว่าสมมุตินะพี่ ถ้าคนสนิทกับพี่หรือ มีบุญคุณกับพี่อย่างเงี้ย มาขอความช่วยเหลือพี่ พี่จะทำไง ทั้งที่พี่มันก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องดี มันไม่ใช่เรื่องที่แบบสมควรเลยอ่ะ พี่จะทำไง เขามีบุญคุณ เขา เป็นคนกลุ่มเดียวกันนะพี่ทำไง เอาแบบจิตจิตจิตข้างในจริงๆนะเว้ยพี่ พี่ทำไง ผมถามพี่แค่นี้ สวัสดีครับเพิ่งถึงบ้านจ้าพี่เพน นี่ถามแบบ เราเอาความเป็นจริงนะเว้ยไม่โลกสวยนะ พี่จะทำยังไงอะผมถามพี่แค่นี้ ช่วย ปฏิเสธ และช่วยเรื่องอื่นอืม นะ มันก็ต้องช่วยใช่ไหม คือผมจะบอกให้นะเว้ยพี่ จะอะไรก็แล้วแต่ พอถึงวันหนึ่งนะเว้ยพี่ ต่อให้ช่วยขนาดไหนจะให้ทำอะไรขนาดไหนพี่จำเดียวไว้เลย ทุกคนน่ะแม่งจะมีคำนี้คืออะไรป่ะ รักตัวเอง ทุกคนแม่งจะรักตัวเองหมดพี่พี่จำคำของเดียวไว้ ไอตอนช่วยมึงเพราะกูอาจจะช่วยเพราะว่ามึงแม่งสามารถที่จะเคลียร์หรือนู่นนี่นั่นได้แต่พอวันหนึ่งถ้ามันเคลียร์ไม่ได้อะไรไม่ได้เนี่ย มันจะมีคำว่ารักตัวเอง กลับเข้ามาเลยนะเว้ย รักตัวเองรักครอบครัว รักความเป็นอิสระที่อยู่ด้านนอกนี้ทั้งหมด พี่เชื่อผม มาแล้วจ้าแล้วสุดท้ายคดีเนี้ย มันพังเพราะอะไรวะป๋าพี่ละพงศ์สวัสดีครับมันจะพังเพราะอะไรวะ พี่อยากรู้ไหมคดีแตงโมที่มันจะสำเร็จแล้วมันจะพังอ่ะมันจะพังเพราะอะไรบ้าง เพราะต่างคนต่างรักตัวเองแล้วเว้ย สามปีที่แล้ว กับสามปีตอนนี้ผมบอกเลยนะเว้ย มันไม่ใช่แล้วนะเว้ยกูจะบอกให้ ไอ้สามปีตอนนั้นน่ะ ผู้ใหญ่ของมึงอ่ะอาจจะเจ๋ง แต่สามปีนี้ณตอนเนี้ย กูบอกเลย พญาสายลุงเขาลงมาเองแล้วอ่ะ มึงก็ระวังกันแล้วกัน กูบอกแค่เนี้ย เขาแค่สะบัดปีกเอกสารก็ถึงเขาแล้ว ยื้อไว้ตั้งสองวันเสาร์อาทิตย์เป็นไงล่ะเขาสะบัดปีกลงไปทีเดียว ถึงเลยจ้ะ ถึงเลยจ้ะแผ่นเดียวยังให้ไรเดอร์ไปส่งเลยจ้ะ อดทนกันนิดนึง เรื่องราวดีๆที่มันกำลังจะเปิดเผยมันเยอะแยะมากมายเลยพี่พี่เชื่อเดีย เยอะมาก เป็นกำลังใจให้คนทำงานดีกว่า เชื่อผมเป็นกำลังใจให้คนทำงานเป็นกำลังใจให้คนที่เขากำลังต่อสู้แทนเรา นะเป็นปากเป็นเสียงออกไปลุยออกไปหาหลักฐานออกไปช่วยทำนู่นทำนี่เป็นกำลังใจให้คนเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็น ดี เอส ไอ ไม่ว่าจะเป็นบ้านพระอาทิตย์พี่อัจฉริยะพี่ณวัฒน์ก็ว่าไป เท่านี้ แหมตั้งสามปีมาแล้วเนี่ยวันเนี้ย วันเนี้ยบ่ายสองโมงครึ่งอ่ะตอนนี้ไอ้โมอ่ะอยู่บนรถกับพี่ท็อปพี่ไทยแล้ว บ่ายสองโมงครึ่งเนี่ยกำลังอยู่บนทางด่วนมั้ง แล้วก็มีสายปริศนา ฮัลโหลไม่ต่อไปที่โรงพยาบาล เฉลิมพระเกียรติธรรมศาสตร์นะ ธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะ เอามาที่โรงพยาบาลตำรวจปึ้ง พร้อมพร้อม พร้อมพร้อม ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะนี่เราอยู่บนทางด่วนเราจะลงบริเวณของ ตรง ถนนสามสี่ห้าเราต้องเลี้ยวกลับเลยเหรอเนี่ย เพราะอะไรอ่ะเพราะเขาให้เราเอาไปไว้ที่โรงพยาบาลตำรวจแทนไง เพราะเจอไอ้โมบ่ายโมงกว่าตอนนี้น่าขึ้นรถจำได้ บ่ายสองโมงครึ่งอะประมาณนี้ ประชาชนน่ะเขาโชคดีอย่างประชาชนคนไทยเขาเขาโชคดีอย่างเดียวนะ ที่เขาไม่ได้กินหญ้าไง ถ้าเขากินหญ้าเขาคงเชื่อไปแล้วว่าตกท้ายเรือ ผมจะบอกให้ ย้อนกลับไปสามปีที่แล้ววันนี้เป็นวันที่ทุกคนน่ะ ขอบตาแม่งดำขล้ำหมดอะ แม่งขอบตาตรงเนี้ยมึงดำเมี่ยมหมดอะ วันวันหนึ่งไม่ทำอะไรอะนั่งขายของก็ไม่ขายแม่งแล้วนั่งดูทีวีนั่งดูนั่นดูนี่ดูโทรศัพท์ ขอบตาดำหมดไม่ต้องทำอะไรอะจริงๆ ตอนที่เจอศพเนี่ยทุกคนแม่งร้องไห้กันหมดเลย แล้วยิ่งมาร้องไห้ตอนที่ไอ้เบิร์ดไปกอดศพอีกอะ จำได้หรือเปล่าวะ หลับนอนกันที่ไหนอ่ะ ใช่ วันนี้ในสามปีที่แล้วต้องบอกแบบนี้ หุ้ยใครจะไปเชื่อพี่หลิน เจ๊ใครจะไปเชื่อ เชื่อก็บ้าแล้ว คนบ้านี่เชื่อกูคนหนึ่งก็ไม่เชื่อหรอก กูเป็นผู้ชายกูก็ไม่กล้าไปเยี่ยวจะบ้าเหรอ ก็ถึงบอกว่าบางครั้งนะ เวลา นะมันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ พูดถึงเสียหน่อย เขาก็เป็นคนดีนะ เขาเป็นคนดีนะเขาเป็นคนที่เจอไม่ใช่เหรอ พี่มัจฉาสวัสดีครับ เขาเขาเป็นคนที่เจอไม่ใช่เหรอ เขาเขาบอกเองว่าเขาก็ ภาวนาอธิษฐานขอให้เจอไม่ใช่เหรอ ในตอนนั้นนะ ในตอนนั้นที่เขาบอกนะ แล้วก็ มาแค่เจอศพแล้วก็เขาก็ไม่ได้ออกสื่ออะไรเลยนะ เขาก็ไม่ได้ออกสื่อเขาก็ไม่ได้อะไรนะ แล้วจะเป็นไงต่อ อยากรู้เบื้องหลัง อ๋อเขามีพิรุธ เราจะไปบอกพิรุธก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเขามีพิรุธยังไงก็แล้วแต่ เดี๋ยวเขาก็ต้องทาง ดี เอส ไอ ก็ต้องเรียกมาสอบแหละ เดี๋ยวคิดว่านะ เดี๋ยว ดี เอส ไอ ก็ต้องเรียกมาสอบ นะ พูดไปค่ะอย่าให้เงียบ กูกลัวพูดไปค่ะเดี๋ยวเขาเขาฟ้องกันสิ <laughs> ไอ้เงียบกูไม่กลัวหรอก เวลาเขาฟ้องกูเนี่ย และกูติดคุกติดตารางต้องมาเยี่ยมกูด้วยนะ มึงอย่ามาทิ้งกูไว้กลางทางไม่ได้นะ เวลาให้กูพูดก็ให้กูพูดจังเลยแต่ถึงเวลาให้กูติดคุกโดนจงโดนจับต้องไปเยี่ยมกูนะมึง นะ แต่ไม่ต้องตำรวจมาจับกูนะกูบอกก่อนนะ นะไม่ต้องตำรวจมาจับกูเพราะว่าบ้านกูอยู่ฝั่งตรงข้ามกูสามารถว่ายน้ำไปติดคุกได้เลยนะ เนี่ยบ้านกูอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ก็มีสองอย่างอ่ะ กูไม่ติดคุกมึงก็ต้องติดคุกอ่ะแต่กูไปเยี่ยมได้บ้านกูอยู่ฝั่งตรงข้ามนะ นะ ไม่ต้องเอาตำรวจมาจับกู กูว่ายน้ำข้ามไปติดคุกเองเลย สบายใจด้วย กูอะชินเพราะกูเห็นทุกวัน แต่พวกมึงอะชินหรือเปล่าอันนี้กูไม่รู้นะ กูบอกก่อน กูเห็นทุกวันเนี่ยกูนั่งกินกาแฟข้างบน กินกาแฟอีเดีย กาแฟคั่วพิเศษจาก เขาแม่มอนความสูงกว่าระดับน้ำทะเลในการปลูก หนึ่งพันสามร้อย เมตร นั่งดูฝั่งตรงข้ามกูชิน จริงๆ แต่พวกมึงชินหรือเปล่ากูไม่รู้ แต่กูชิน เดี๋ยวซื้อข้าวผัดโอเลี้ยงไปฝากจ้า จ้า นี่แหละ เนี่ยเขาเรียกศิษย์อาจารย์เบียร์จริงพี่เดียเคยมีเพื่อนโมคนหนึ่งบอกโมเคยฉี่ใส่ขวด พี่คิดว่ายังไงบ้างครับ พี่จะเอานิสัยมันจริงๆป่ะ พี่เอานิสัยมันจริงๆป่ะ นิสัยมันจริงๆมันเป็นคนมันมากนะมันก็ไม่ได้เป็นผู้หญิงแบบเรียบร้อยนะกูจะบอกให้ป้ายสวยสวัสดีครับพี่ป้ายสวยจ๋า นะ แต่คำถามคือ พี่ว่าคนอย่าง อย่าง แตงโมอ่ะ จะถอดกางเกงมาเพื่อจะเอาฉี่ใส่ขวดเพื่ออะไร ผมถามพี่แค่เนี้ย ถ้าเป็นผู้ชายกูจะไม่ว่าเลยนะ เป็นผู้ชายอ่ะ กูยังแบบ ทำไม่ได้นะบางครั้งอ่ะ เนี่ยผมถึงบอกว่า พี่คิดว่ามันเป็นเรื่องจริงเหรอวะ ต่อให้มึงสนิทต่อให้มึงรั่วขนาดไหน มึงจะไปฉี่ใส่ขวดเนี่ยนะ ผู้หญิงนะเว้ย มันก็ไม่ได้แก่นกล้าขนาดนั้นนะเว้ยกูจะบอกให้ ผู้ชายเองอ่ะ ยังไม่ได้เลยบ้า คือผมฟังแล้วผมก็จ้ะ นี่แน่ใจว่ามึงเป็นเพื่อนมันใช่ไหมเนี่ย เรายังคิดในใจนะได้ยินคำนี้อ่ะ ยังนึกในใจนี่มึงนี่คือเพื่อนมึงใช่ไหมมึงเอาเพื่อนมึงมาพูดแบบนี้เหรอเป็นกูกูไม่กล้าทำนะ เพื่อนสำหรับผมคืออะไรป่ะ เพื่อนสำหรับผมคือคนที่แม่งต้องคอย take care และปกป้องไอ้เหี้ย คุณเดียทำไมรู้สึกว่าคุณ เบิร์ตรู้เรื่องราวต่างๆและอาจ จะเป็นคนสร้างลายแทงซีดีคุณเดียคิดว่าอย่างนั้นไหมไม่หรอกครับ ไม่หรอกครับ เดียไม่คิดอย่างนั้นเลย เบิร์ตเนี่ย คือเบิร์ตจริงๆเนี่ยเดี๋ยวจะบอกแบบนี้ เบิร์ตเป็นคนที่ เขาเขาเป็นคนที่ จะบอกว่าไงดีอะพี่นึกดูดูนะ ผู้ชายคนหนึ่งอะ มันมีหน้าที่ ในการแค่ ดูแล นะแล้วก็มวล มวล ผมพูดคำว่ามวลแล้วกันมวล ให้โมอย่างเงี้ย การมวลรายการสูบของโมไม่ใช่ติดแต่เป็นการเลิกเกี่ยวกับยาซึมเศร้า จบไหม จะให้ลึกกว่านี้กูคงลึกไม่ได้แล้วนะ ไอโมเนี่ยติดยาซึมเศร้า มันจะต้องสูบ ไอ้นี่มันก็คอยทำให้คอยดูแล เบิร์ตก็เหมือน เหมือนผู้ชายที่ดูแลผู้หญิงอยู่บ้าน ดูแลเรื่องเกี่ยวกับการที่จะซื้อของซื้อของดูแลแมว แล้วก็เป็นความสุขของโมในการทำงานเสร็จอะเออผมพูดแค่นี้ นะคนที่บอกแตงโมฉี่ขวดคือ ปั้นเรื่อง นะอ้างเป็นแม่ไม่ดูสภาพคือมันมันมันไม่ไม่มีหรอก เพื่อนผมก็สูบแก้ซึมใช่มันแก้ซึมเศร้านะ ผมจะบอกให้ พยาบาลส่วนตัวเหรอไม่ไม่ไม่ถึงกับพยาบาลส่วนตัวพี่มันเป็นแฟนกันแต่พี่เข้าใจแบบว่าเขาเป็นแฟนกันในลักษณะว่าโมเนี่ย เปรียบเสมือนคนออกไปทำงานนอกบ้าน เบิร์ตคือคนที่ทำงานในบ้านวันไหนที่บรรดาเพื่อนๆไม่สามารถไปเป็นเพื่อนดูแลโมโมเขาจะเอาเบิร์ตไปขับรถ เข้าใจป่ะแค่นี้เอง นี่นี่มันเป็นเรื่องแบบ success เลยอะ แล้วตัวเบิร์ตเองเขาก็รู้จักกับเพื่อนแตงโมมาตั้งนานเขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วนะ ผมก็เพิ่งรู้เขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้ว แล้วก็ห่างหายกันไป แล้วก็วันหนึ่งที่ โม เลิกกับโตโน่แล้วจังหวะนั้นพ่อโสป่วย นั่นแหละเป็นจังหวะที่เบิร์ตมันก็เข้ามาในชีวิตเท่านั้นเอง เข้าใจป่ะ อ่ะมีใครอยากรู้ความจริงกว่านี้ไหมเดี๋ยวกูให้คนที่มันรู้ความจริงมาพูดเลยดีกว่าเอาไหม ให้มันเล่าให้เองเลยไหมกูได้สบายใจ นะ นี่มันโรงงานนรกหรือเปล่าเนี่ยอ้าวคุยกันมันเนี่ยอ่ะเอ้ยตกลง ตกลงใครฆ่ามึงวะ อ้าว มีคนฆ่ามึงหรือมึงตกเรือเองวะ ไรเบิร์ดเป็นไรกับมึงวะอ้าว ถ้าเกิดพูดพูดอยู่แล้วมันกระพริบตาทำไมวะกระพริบตาแบบแห่แลบลิ้นเงี้ยทำไมวะ
หนูไปก่อน
เฮ้ย เห็นแล้วก็สงสารมันนะ ผมว่าไม่รู้จะพูดยังไงวะไอ้ที่ ทำไอ้ตัวคดีแตงโมไม่ใช่หรอกเพราะเรารู้สึกว่า มันน่าสงสารอ่ะพี่คิดดีๆนะเว้ย ผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะมันเติบโตมากับพ่อ ผม รู้จักน้าผม ตอนที่น้าผมเปิดร้านขายอาหารตามสั่ง ที่ ลาดปะเขา ทุกวันเนี่ยไอ้โมมันเรียนเสร็จมันจะมาอยู่ที่ร้านอาหารตามสั่งน้าผม แล้วก็กินข้าวทำการบ้านแล้วตกเย็นพ่อโสก็จะมารับที่ร้านน้าผมแล้วเข้าคอนโด นะ ชีวิตมันสู้มาหมดเลยนะ มันสู้พ่อโสพาไป แคสติ้งโฆษณงโฆษณานู่นนี่นั่น นะ สวัสดีจ้ะพี่แหม่มจ๋านิทานไปยังไปแล้วจ้ะ ไปแล้วเข้าใจไหมคือบางครั้งเนี่ย คนคนหนึ่งที่มันกตัญญูคนคนหนึ่งที่มันมีความศรัทธาในความรักคนคนหนึ่งที่แม่งมีแต่ความผิดหวังในชีวิต วันหนึ่งมันกำลังจะมีชีวิตที่ดีอ่ะ วันหนึ่งมันกำลังจะมีความรักที่มันรู้สึกว่ามันพึงพอใจกับสิ่งที่มันได้เจอแล้วอ่ะ สุดท้าย จบ จบทำไมโมไม่พาเบิร์ตไปลงเรือด้วยทั้งที่เบิร์ตก็รู้จักกับคนบนเรือเขาไม่ได้ตั้งใจให้เบิร์ตไปไง พรีเมียมไวน์ แป๊บหนึ่งนะอีเจ เจแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวกูดูแป๊บนึง พรีเมียมไวน์คืออะไรวะคือเหมือนขายขายไวน์พรีเมียมเงี้ยเหรอ แต่ไอ้พวกที่มาหาผลประโยชน์พี่โมแหละนะตัวดีเลย เขากูบอกแล้วใครมาหาผลประโยชน์กับไอ้โมชิบหายหมดอะ รู้จักกับแตงโมได้ไงเล่นละครด้วยกันครับเล่นละครเรื่องเปรี้ยวตลาดแตก เล่นด้วยกัน แล้วก็เจอกันตามงานบ่อย เขาไปทำงาน นั่นแหละเจอมันครั้งแรกตอนนั้น เดี๋ยวต้องขอโทษไอ้เบิร์ดด้วยนะตอนนั้นโมอ่ะมันยังคบกับแตงอยู่เลย คบกับแตงอยู่เลยหนูเป็นคนหนึ่งที่ติดตามมาตลอดสามปี เลยพอได้ยินข่าวแตงโมหนูรู้สึกไม่อยากอยู่บนโลกนี้ เลยมันน่ากลัวโอ้ไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกลูก มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอก สังคมอ่ะมันแบ่งเป็นสองอย่าง คือสังคมที่ มันเป็นสังคมของเรา แถวบ้านเรียกว่าศีลเสมอกัน กับสังคมที่ไม่ได้เป็นสังคมของเราฉะนั้น แค่เราไม่ได้เข้าไปยุ่งกับสังคมที่ไม่ใช่เป็นสังคมของเราเราจะอยู่กับมันได้ เชื่อพี่ นะแล้วก็ไม่ต้องไปอยู่ในสังคมที่มันรู้สึกมันหลอกเราอะ อะไรที่มันหลอกเราสังคมที่มันรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นเหมือนตัวตลกก็ไม่ต้องมาอยู่กับมัน ใช้ชีวิตคนเดียวให้เป็นอยู่กับความเหงาให้เป็นเพื่อน นะอยู่กับคนที่เราไม่รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เรารู้สึกดีด้วยให้ไปแค่คนแปลกหน้า นะ ฉะนั้นคือ สังคมไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นเชื่อพี่เดีย นะ แต่สังคมในห้องเนี้ย กูพลาดไม่ได้เฉยๆ พอกูพลาดเสร็จโหดร้ายใส่กูเลยกูรู้ <laughs> แล้วเรื่องอลิสจบไปได้ยังก็เข้าไปที่ ดี เอส ไอ แล้วน่าน่าจำได้ข้อมูลประมาณหนึ่งนะ ก็ขยันอ่านซะด้วย ก็แหมเกรงใจอ่ะทุกคนเขียนมาก็เดี๋ยวก็ต้องอ่านนะเนาะเดี๋ยวไม่อ่านก็เดี๋ยวหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้ไงทำไมถึงเรียกพญาไสลุง เป็นชื่อตั้งเป็นชื่อที่ผมตั้ง ผมผมว่า พี่ว่าใส่ลุงเนี่ย มีกี่วัน ใส่ลุงนี่คือมีทุกวันใช่ไหม แสงของใส่ลุงอ่ะพี่รู้ใช่ไหมมันคือทุกวันคือจันทร์ อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์พี่รู้ใช่ไหมมันมีเจ็ดสีใช่ไหม ใครมันจะเป็นที่พึ่งให้เราได้ทุกวันนะ ใช่ป่ะ เอาแค่นี้เลย ไม่อ่านโดนด่าในใจ ใช่ไหม นะเจ็ดวันเจ็ดสีนะ อย่า